ก็แอบเอนดูแฟนบอยลิซ่าเล็กๆนะครับน่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นดูจากที่โรเซ่พูดอยู่สงสัยจะน้อยใจน้องลิซ่านิดๆที่ไม่หันมาเลยแหมคอนเสิร์ตน่าจะเสียงดังนะครับน้องเขาน่าจะไม่ได้ยินแถมในคลิปนี้นะก็มีภาพในตำนานฉากน้องลิซ่ากินน้ำด้วยเออถือว่าภาพนี้เป็นหนึ่งในภาพที่สวยที่สุดของน้องเลยก็ว่าได้ที่หลายคนชมนะฮะ ก็ไปฟังกันคำๆนิดนึงครับคลิปนี้ก็มีหลายเรื่องเรื่องน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยจากฝั่งจีนนะครับท่านผู้ชมลิซ so ่าคิงส์เทยนทุคนดีใจไหมขอบคุณมากลิซ่าลิซ่าน้ำยด็สวยเลยผมต้องเรียกว่านับวันยิ่งหล่อขึ้นเรื่อยๆครับสำหรับหนุ่มคิงตันเด็กฝึกจากรายการยู i วิด o u ที่เป็นที่ต้องใส่ตาของน้องลิซ่าแบ็คพิงนะฮะ โดยล่าสุดเขาได้มาสัมภาษณ์ในรายการที่จีนนะครับแล้วพิธีกรเนี่ยเขาก็ถามถึงลิซ่าด้วยนะเขาถามว่าระหว่างที่ลิซ่าเหล่าซื้อเป็นครูพิเศษให้คุณเนี่ยในรายการยูทูบยูเขาได้ดูแลคุณเป็นพิเศษไหมคิงตันก็ตอบว่าลิซ่าน่ะดูแลดีมากนะครับจริงๆแล้วลิซ่าเหล่าซื้อเข้มงวดกับผมมากๆผมคิดว่าพูดตามตรงเลยแล้วกันทุกครั้งที่ลิซ่าเหล่าซื้อคอมเมนต์ให้ผมอ่ะผมจะตั้งใจฟังและเรียนรู้เป็นอย่างมากไปปรับปรุงพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพื่อให้ลิซ่าเหล ยิ่งเธอเข้มงวดกับผมมากเท่าไหร่ผมยิ่งต้องขยันมากเท่านั้นนะครับต้องเรียกได้ว่าหนุ่มแต่ละคนที่จบจากรายการยูทวิตยูสามไปนะฮะแต่ละคนโด่งดังเป็นผู้แตกในจีนเลยครับท่านผู้ชมอันนี้ส่งหนึ่งก็มาจากที่แฟนคลับน้องลิซ่าหลายคนก็ตามไปกรีดหนุ่มเหล่านี้นั่นเองสระ,ะนุ่มคิงตันนะฮะเคยเป็นเด็กฝึก Shining Star Culture Entertainment มาก่อนหรือว่า YG c h i n นานั่นเองครับท่านผู้ชมโดยในตอนที่18ของรายการย with You ซีซัน3เนี่ยน้องลิซ่าได้ชมถึงความโดดเด่น พร้อมกับชักชวนให้มาร่วมทีมกับเธอโดยน้องลิซ่าบอกว่ามาร่วมทีมกับฉันสิการเต้นของคุณยอดเยี่ยมมากถึงแม้คุณจะไม่เคยเป็นเซนเตอร์มาก่อนแต่ฉันสัญญาจะทําให้คุณโดดเด่นให้ได้อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของหนุ่มคิงสันนะฮะหนุ่มสุดฮอตคนหนึ่งจากรายการนี้นั่นเองครับเชื่อว่าหลายคนน่าจะยังไม่ลืมเขามีข่าวดีอีกหนึ่งข่าวนะครับสาหรับใครที่กําลังลุ้นให้แบล็กพิงค์มีโอกาสได้จัดคอนเสิร์ตท,ที่ไม่ใช่แบบออนไลน์นะฮะคือคอนเสิร์ตแบบออฟไลน์เนี่ยแหละเอาหนนนน้าาไปเเเเจออกััลลยยยที่งรววมตวคะๆ ต้องเรียกว่าอิจฉาทางฝั่งเกาหลีหน่อยและครับเพราะว่าตอนนี้ชาวเกาหลีส่วนใหญ่กว่า70%นะทั่วประเทศได้รับการฉีดวัคซีนที่เรียบร้อยแล้วป้องกันเจ้าโควิดเนี่ยทาง YG Entertainment นะครับหรือว่าต้นสังกัดของสี่สาวแบล็คพิงกเนี่ยก็เลยคาดหวังว่าอุตสาหกรรมบันเทิงทุกรูปแบบรวมถึงกิจกรรมของศิลปินจะกลับมาจัดได้เร็ววันนี้นะฮะท่านผู้ชมทั้งคอนเสิร์ตของแบล็คพิงและ Big Bang ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตแหมก็ถือว่าเป็นโชคดีของชาวเกาหลีเขานะครับ ฉีดไปกว่า70%แล้วก็เข้าเกณฑ์การควบคุมโรคแบบหมู่นั่นเองภูมิคุ้มกันหมู่ก็เลยสามารถจัดคอนเสิร์ตแบบเอาหน้ามาเจอกันได้นั่นเองครับท่านผู้ชมส่งท้ายด้วยคลิปน่ารักใสๆดูแล้วหัวใจพองโตกับอาม่าและหลานคู่นี้ครับท่านผู้ชมก็คือหลานเนี่ยเขาไปขี้จุ๊กอาม่านะฮะว่าเนี่ยแหละลิซ่านี่แหละคนที่เล่นคอนเสิร์ตอยู่เนี่ยแหละแฟนป๋มแฟนป๋มนะฮะซึ่งอาม่าก็บอกว่าไหนไหนไหนสวยมากโงเฮงดีมากก็ไปดูชมกันขำๆนะครับ 挺好的，哎，真挺好的。不是，你是是个女的多好，还是都就是这个女的真挺好的，<长>长得，跳的行，长得也挺好的，身材也挺好的，行吗？行。哎，这岁数不大吧？他这个有一米六十多吧？大宝啊，哦、你可别错过时间了。他人品好就行。那我们别别人介绍的，我也不知道人品好不好啊。你处一处，跟他处一处。 他主要是个艺人，他这老是老是抛头露面能行吗？抛头露面。那看这这老上台跳舞，你整这书，你看看，这哈尔滨的，行，朝鲜族，朝鲜族吧？啊，对对，那对男的好是吗？对，这个这个叫丽萨，丽萨，丽怎么的？丽萨，丽萨，丽萨啊，她叫丽萨。 他家都啥人？都啥人？都正经人呗，都啥人？太瘦了，太太瘦了。嗯，现在现在瘦。Uh, 我告诉你，姥姥就像她这么大吧，啊、uh, <级>，九十七斤。哦哦哦，那看不出来啊。胖可快了，<laughs> 到四十多岁就胖了。啊、uh,，行吧，那行，你过两天看看，连连呀，再好好看,看。对。<laughs> of Blackpink, I am. I'm a huge fan of Lisa.